นะครับก็จะลืมนะครับผม ทีนี้ผมก็ไม้นะครับ ไม้ อย่างนี้แข็งแน่นอนครับ ไม้ ไม้แข็งนะครับ อย่างนี้แผ่นละสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ ขาดอีกยี่สิบบาทค่าเหล้าค่าค่าขนมค่ากาแฟนะครับ งี้เราผมจะเอาตัวนี้มากั้นนะครับ กั้นแล้วก็ ทำเป็นช่อง ถ้าเราเอาเป็น เอาเป็นขอบอย่างนี้นะครับ เสมอขอบลำโพง เสียงก็จะดีนะครับ ให้มันสี่ด้านเลยไหมสี่สี่ด้านนะครับสี่ด้านเสียงก็จะดังฟังชัดนะครับลกง่ายด้วยลกลำบากแบกเอาเลยนะครับ หรือหรือสองคนนะครับ แบกได้ ไม่แม่นก๋วยเตี๋ยวเส้นมีได้เนี่ย แบกได้สบายเลยนะครับ เอามาอย่างสี่ก็ได้ครับแต่แม่นเท่ารับงานข้างนอก หรืองานเวทีก็ได้ เพราะว่า มันแข็งไหมอย่างสี่มันแข็งนะครับ บอกได้เลยว่ามันแข็งแข็งแห้ง เอ้าเวทีมันนี่ตกทางไหนเนาะมันเอาไว้ข้างเทิงเนาะเออมันนี่ตกทางไหนบ่มีคนขึ้นไป เอา อันนี้ดัน แข็งแน่นอนครับ แข็ง หรือถ้า น้ำยาอะคริลิกใส่ไปพร้อมแล้วก็ถ้าเคลือบให้มันแข็งก็ก็ก็ได้นะครับ น้ำยา